อากาศดีค่ะก็เลยนั่งหน้าบ้าน วันนี้วันนี้แดดไม่มีเลย ไม่มีแดดตากปลาเลยเออ เดือนหน้าน้องฟอร์ดบวชแล้วใช่ค่ะ ใครจะไปร่วมงานบุญนางก็ได้นะคะ นางจะไปใครจะไปร่วมบุญ งานบวชน้องฟอร์ดก็ได้นะจ๊ะอืม จบ มีค่ะ มียุง มียุงค่ะ <coughs> ยิ้มหวานอะไรไม่ใช่แซวกับลูกน้องลูกน้องมันแซว อืม ลูกน้องมันถามว่าบอสมีตังค์ไหมฉันก็เลย ถ่ายกระเป๋าตังค์ไปให้มันดู <laughs> ดิฉันบอกแค่เนี้ยพอเลี้ยงไหมฉันก็เลยบอก แค่นี้พอเลี้ยงไหม <laughs> มันมึนกัน มันมึนกัน อยู่กันแบบพี่น้องค่ะ ลูกน้อง อยู่กันแบบลูกน้อง ไม่งั้นมันจะเรียกดิฉันเจ๊เหรอไอไอตายอ่ะ มันถ้าดิฉันแบบเป็นแบบ <coughs> เจ้านายที่แบบ วางตัวถือตัวมันจะกล้าเรียกดิฉันเจ๊เหรอ อยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบพี่น้องดิฉันไม่ดิฉันไม่แบบดิฉันไม่วางตัวนะอยู่กับลูกไม่ใช่ไม่วางตัวสิไม่ถือตัว ดิฉันไม่ถือตัวนะอยู่กับลูกน้องอะเล่นได้ทุกคน เล่นได้พอถึงเวลางานเขาก็งานเวลางานก็เวลางาน นอกเวลางานก็เป็นพี่เป็นน้องกัน อยู่กันแบบพี่น้อง อืม ลูกน้องทวงชาบู เนี่ยเดี๋ยวรอให้เนี่ยโละโละปลาก่อน เดี๋ยวรอให้เอ่อเก็บสถานที่เตรียมสถานที่ เก็บสถานที่แล้วก็เตรียมสถานที่ที่จะทำที่จะทำทุเรียนแล้วเดี๋ยวก็จะหยุด หยุดสักวันสองวัน แล้วก็จะพาลูกน้องไปเลี้ยงชาบู จะพาลูกน้องไปเลี้ยงชาบูค่ะ ตอนนี้ออเดอร์เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวดูก่อน ยอดสุทธิวันนี้ออเดอร์เท่าไหร่ ก็ไม่ขายไปไม่เยอะนะคะ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันกว่าบ้าน สี่หมื่นหนึ่งพันกว่าบ้านค่ะ <laughs> สี่หมื่นหนึ่งพันกว่าบ้านค่ะ นะ ขายปลาแบบ ขายแบบ ขายแบบพออยู่ได้ อืม <laughs> ขายแบบพอได้ขายพออยู่ได้ อืม นะคะ <laughs> พอได้ขาย พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อืม <laughs> นะคะ อืม พอได้กรุบกริบ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงไส้ พอได้ค่าปูนค่าทราย อืม พอได้ค่าปูน ค่าทราย อืม นะ จบ ค่าปูนค่าทราย โอ้ สิบห้าล้านนะหักไปครึ่งต่อครึ่งนะคะ ต้นทุนนะปลาแพงมาก กำไร กำไรมันจะเหลือสักเท่าไหร่ หลักล้านนะพอได้อยู่ แต่กำไรหายไปเกินครึ่งนะ ค่าปลาก็ครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็ค่าแรงค่าของอีก โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย พูดได้คำเดียวว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ยอดนะเหมือนจะเยอะนะ คน คนไม่รู้นะ ชอบแบบเวลาเราบอกว่าเราขายของได้เท่าจำนวนเท่านู้นเท่านี้นะ มันก็เอาไปคูณแบบ อุ้ยแพรรี่รวยเลยนะ สิบล้านด้วยเหรอ สิบกว่าล้านด้วยเหรอ มึงช่วยไปดูต้นทุนด้วย เออ นะ เออ นะ นู่นนี่นั่น อืม พรุ่งนี้อาการ กามใครเป็นอะไร <coughs> อืม ของทุกอย่างมีต้นทุนนะคะ <laughs> เออ ไม่คิดต้นทุนคิดแต่รายได้ ต้องเก็บทุกอย่างเลยไม่ได้ค่ะ ดิฉันน่ะต้องเก็บเพราะเวลาเสียภาษีไม่ได้ เดี๋ยวมันคิดว่าเป็น เป็นเงินที่เราไม่มี ไม่มี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีอะไรได้ มันหักเยอะมาก ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลย ต้องเก็บไว้หมดบินค่าปลาบินค่านู่นค่านี่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เหลืออะไรค่ะ อืม เวลาโดนภาษีอ่ะ เวลาโดนภาษีอ่ะ อ้วก แต่ดีดิฉันดีดิฉันทำดิฉันทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เกรงใจใช่ไหมดิฉันก็ซื้อปลาก็ซื้อเจ้าประจำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำบิลให้ดิฉันได้เซ็นให้ดิฉันได้ไปรษณีย์ก็ทำให้หมด เวลาเราไปทำ ค่าส่งค่าใช้จ่ายไปรษณีย์ ปีที่แล้วเฉพาะค่าส่งไปรษณีย์เท่าไหร่วะเด็กมันบอกแปดแสนหรือเท่าไหร่วะ เฉพาะค่าส่งไปรษณีย์อะ ค่าไปรษณีย์นะค่าส่งอะเกือบล้านนะค่าส่ง <laughs> ทุเรียนอะ ทุเรียนอะปีที่แล้วอะเออ จนเจ้าไอ้จนอะไรอะ ผู้จัดการอะสาขาใหญ่อะต้องมาเยี่ยมดิฉันที่บ้านอะ <laughs> งงอะปกติไปรษณีย์ท่าใหม่มันไปรษณีย์เล็กๆอะ ไปรษณีย์ท่าใหม่ไปรษณีย์เล็กๆ <laughs> พอดิฉันมาอยู่เนี่ยเออนะฉ่ำเลยไปรษณีย์ฉ่ำยอดดี ยอดเข้าเป้าค่ะ <laughs> ทำยอดได้ดี เออ ยอดเข้าเป้า อะไรดามทำไมลูกมานี่มา มาหาแม่มาดามมาหาแม่มา หาแม่แล้ว มานี่มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา มานี่ หันหลัง หันอึบ เอาเอา อ่ะโอ้โห โอ้ยหนักมาก โอ้ยหนักมาก ทำไมหนักขนาดนี้ ทำไมหนักขนาดนี้ ทำไมหนักขนาดนี้เนี่ย ทำตาดีๆทำหน้าดีๆไม่ต้องทำหน้าถลนแบบนั้นทำหน้าดีๆเลย ทำหน้าดีๆทำหน้าปกติสิ ทำหน้าปกติสิลูก <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเคทำไมทำหน้าถลนแบบนี้ ไม่ต้องทำหน้าถลนทำตาดีๆทำตาดีๆไม่ทำตาดีๆ ทำตาดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆเออ ทำตาถลนทำไม ทำตาถลนน่ากลัวทำไมเออ <laughs> ชาใบ ชาดำ ชาดำนี่เป็นพี่เป็นพี่ปุ้มปุ้ยชาดำนี่อยู่มานาน อยู่มานาน อยู่มานอนนมนี่ อยู่มานอนนมนี่ อืม ทำหมด พี่ชาดำน่ารักมากแก่สุดจะเป็นโอเลี้ยงค่ะโอเลี้ยงแก่กว่าเขาหมดโอเลี้ยงแล้วก็ชาดำ โอเลี้ยงชาดำชาบาแล้วก็ปุ้มปุ้ย อืม แต่อีปุ้มปุ้ยมันไม่ค่อยรู้จากเด็กจากผู้ใหญ่นะ <laughs> มันจะชอบปีนเกลียวกับชาดำ มันมันหวงดิฉันไง มันหวงเวลาชาดำมาอยู่ใกล้ดิฉันเนี่ยมันแกล้งนะมันฉลาด มันแกล้งแล้วชาดำมันก็รำคาญมันไม่อยากอยู่ พ่อไปเที่ยวค่ะพ่อเขาไปเที่ยวพ่อเขาไปทัวร์เขาขอไปทัวร์สองวัน ขอตังค์ดิฉันไปสามพันอันนี้วันนั้นเนี่ยที่เขามานั่งตรงเนี้ย บอกขอตังค์ไปเที่ยวหน่อยสิ สามพัน ก็เลยให้ไปสามพันบาท ขอตังค์ไปเที่ยวอยู่บ้านเขาก็รดน้ำต้นไม้ให้อะไรให้เลี้ยงม้าเลี้ยงอะไร สบาย สบายแล้ว ไม่ต้องทำงานไม่มีงานประจำทำแล้วค่ะพ่อแม่ดิฉันอยู่เฉยๆงานที่ทำคืองานอดิเรกเลี้ยงม้ารดน้ำต้นไม้ ไม่มีแล้วทำงานมาทั้งชีวิตแล้วดิฉันให้หยุด ดิฉันให้หยุด อันนี้อันเนี้ยเป็นอันนึงที่ดิฉันดีใจมากที่ดิฉันได้ทำตามที่ดิฉันแบบ คิดเอาไว้ความฝันของดิฉันอันนึงนะตอนที่ดิฉันศึกใหม่ๆ ที่ดิฉันแบบคิดเอาไว้แล้วดิฉันทำได้คือให้อยากให้พ่อกับแม่อยู่บ้านเฉยๆแล้วเราเลี้ยงเขา อันเนี้ยเป็นอันนึงที่ทำได้ที่คิดไว้แล้วทำได้รู้สึกแบบดีใจที่ทำได้ ก็คือว่าอยากให้แม่พ่อกับแม่ <coughs> อยู่บ้านเฉยๆ ฟีลแบบอยู่บ้านไป อายุเยอะแล้วพ่อก็หกสิบ พ่อก็หกสิบและแม่ก็ห้าสิบสี่ สุขภาพไม่ดีแล้วมันทำงานหนักไม่ได้แล้วแม่ทำไม่ได้แล้วหมดโอกาสแล้ว หน้าที่คืออยู่บ้านเฉยๆ หน้าที่คืออยู่บ้านเฉยๆ เอ้ยไม่ต้องไปเห่ากับเขาหรอก ไม่ต้องไปเห่ากับเขาหรอก อืมอันเนี้ยทำได้ โอ๊ยไม่น่ากลัวกลัวทำไม <laughs> อยู่ตรงนี้ยังกลัวก็ไม่ต้องอยู่แล้วชีวิต ไปกลัวทำไม